สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อม ชาแนล คลิปนี้หม่อมสิพาพี่น้องมาปลูกหมากถั่วหางยาว หรือหมากหรือว่าหมากถั่วฝักยาว ใส่กระถางเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นกระตุกน้ำอนามัย ตุกน้ำดื่มที่ถิ่มแล้ว แล้วก็มาตัดทางทางทางอันพื้นออกอะนะ ทางทางบ่อนตั้งนั่นแหละออก แล้วก็ทางทางฝาออก ก็มาเฮ็ดเป็นบ่อนปลูกบักถั่วแบบนี้พี่น้อง โอ้ย เสียงหม่อมก็แหบๆ ดังมือๆ <laughs> เป็นหวัดอยู่บ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเราปลูกใส่แบบนี้นะมันสิรักษาหญ้ารักษาวัชพืชง่ายเนาะ เวลาหมากถั่วเราขึ้นมา มันก็สิได้กินฝุ่นเต็มที่เวลาเราใส่ฝุ่น มันบ่มีแนวมาญาดอาหารเนาะ ก็เลยปลูกใส่แบบนี้ ส่วนผสมที่หม่อมใส่ลงไปในกระถางนี่ก็คือขี้งัวและก็ดิน ใส่ปริมาณที่เท่ากันนั่นแหละพี่น้อง ปลูกอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถังยี่สิบเอ็ดกระถางพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ข้างร้านพอได้ดูแลเบิ่งแยง เวลาลูกค้าบ่เข้าร้านก็มาแยงหมากถั่วมาตอนเช้าตอนแลงก็พอได้รดน้ำ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับร้าน นี่เป็นร้านขายเครื่องของหม่อมเนาะ ก็เลยมาปลูกบักถั่วไว้แบบซี้พี่น้อง ก่อนปลูกก็สิได้รดน้ำก่อนเด้อพี่น้อง รดน้ำอันให้มันชุ่มก่อน รดน้ำแต่ละกระถางให้มันชุ่มแล้วก็จั่งเอาในหมากถั่วปลูก อันนี้ก็คือเฮ็ดค้างไว้เลย เฮ็ดค้างไว้เลย เกิดมาแล้วก็มันสิได้ขึ้นเลย ค้างก็คือเอาป้ายไม้สร้างไฟ โอ้ย เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ไม้สร้างไฟมาอั่นซักแบบนี้ เวลาเพิ่นเกิดขึ้นมาเพิ่นก็สิได้ขึ้นมาตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันเลยพี่น้อง โอ้ย ดินเต็มเบิด รดให้ดินชุ่มๆก่อน ค่อยเอาในหมากถั่วมาปลูกใส่ หม่อมสิปลูกหมากถั่วยาวพันธุ์นี่แหละพี่น้อง ซื้อมาซองสิบห้าบาท เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนว่ามันมีหลายในบ่ อืม ก็หลายในอยู่ สิปลูกกระถางละสองใน สิบห้าบาทก็ได้หลายใน ได้บักหลายใน ได้ประมาณ ประมาณสี่สิบห้าสิบใน บ่ได้นับเบิ่งหลายอยู่ ประมาณสี่สิบห้าสิบใน บ่ต้องเอาลงเลิก มันสิอันนั้นเด้อ มันสิเน่า สิเอาลงประมาณส่ำนี้แหละ ขุดๆ เอาไม้จิ้มๆ แล้วก็เอาลง เซาเอ็ดกระถาง เซาเอ็ดกระถางใน ใส่กระถางละสองใน ก็เหลือบักหลาย ประมาณ ประมาณห้าสิบ หกสิบในเลย เพราะว่าใส่ในใส่กระถางละสองในมันก็ถูกอยู่ สี่ สี่สิบปลายเนาะ สี่สิบกว่าใน มันก็เหลืออยู่ส่ำนี้ เหลือหลายอยู่ ปลูกเรียบร้อย ปลูกใส่กระ กระถาง เตรียมค้างเรียบร้อย อีกประมาณเดือนกว่าๆพี่น้อง มันก็สิเป็นหมาก เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งผลงานนำกันเด้อพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งใหม่ อีกประมาณเดือนกว่าๆมันก็สิงามแล้วก็สิเป็นหมาก หมากถั่วฝักยาว ปลูกใส่กระถาง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง สบายดี